SME กล้าให้ Standby เคียงข้าง SME
คือเริ่มมาทำทุเรียนเนี่ยค่ะ มูลค่าในการใช้เงินมันเยอะมากขึ้น แล้วก็ปีแรกที่ทำทุเรียนนะคะ ก็ขาดทุน เงินทั้งหมดที่มีก็หมดเลย ก็กลับมาคิดเป็นรอบที่สองว่าเราจะหยุดไหม แต่ถ้าเราหยุดอะแล้วเราจะทำอะไรต่อ เอ เจ Food Intertrade ทำธุรกิจสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นการนำเข้า แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นการส่งออกค่ะ ในส่วนของการนำเข้าเรานำเข้าผลไม้จีนเข้ามา ในส่วนของการส่งออกเราส่งออกทุเรียนเป็นหลักค่ะ ทุเรียนสด ทุเรียนแช่แข็ง แล้วก็ทุเรียนอบกรอบอะค่ะ เรา โอ อี เอ็ม ในแบรนด์ของลูกค้า แล้วก็ทำแบรนด์ของเราเองด้วย แล้วก็ของบางส่วนที่ไม่ได้ส่งออกเราก็จะมาขายในประเทศค่ะ เราจะมีหน้าร้านของเราเองอยู่ที่ตลาดไอยาลา แล้วก็ตลาดร้านเมืองที่เชียงรายค่ะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานทำทุเรียน มูลค่าการส่งออกของทุเรียนแช่แข็งจะเยอะที่สุดค่ะ โดยเฉลี่ยปีนึงอ่ะเราทำได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตู้นะคะ หนึ่งตู้ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัน ลูกค้าหลักของเราคือลูกค้าจีนค่ะ แต่ว่าเป็นลูกค้าจีนในหลาย ๆ ประเทศ ก็คือลูกค้าจีนในประเทศจีน ฮ่องกง ไต้หวัน ลูกค้าตลาดไชน่าทาวน์ที่ออสเตรเลีย หรือว่าญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีพวกนี้ค่ะ เพราะว่าคนจีนเขาจะนิยมทุเรียนเป็นหลักเลย เราก็จะดูว่าตลาดจีนตรงประเทศไหนๆที่เราสามารถส่งได้ แต่หลักๆเลยก็คือประเทศจีน อย่างการเติบโตของบริษัทอะค่ะ เมื่อเราอยู่ในตลาดนานขึ้น เราก็จะมีลูกค้าฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น อย่างยอดขายเราอะค่ะ ตอนแรกๆก็หลักหน่วย หลักหน่วยคือแบบ ห้า ล้าน หก ล้าน เจ็ด ล้าน อย่างเงี้ย ก็ขยับไปเป็นหลัก สิบ ล้าน จนปัจจุบันนะคะ ยอดส่งออกก็แตะประมาณ เจ็ดร้อย กว่าแล้ว จุดเปลี่ยนตอนแรกเลยคือเปลี่ยนจากการเป็นพนักงานบริษัทมาเป็นเจ้าของกิจการ จุดเปลี่ยนนั้นน่ะเราเอาเอาผลไม้นำเข้าเข้ามา แล้วก็ขาดทุน กำลังคิดว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดทำธุรกิจแล้ว ทีนี้ก็ตัดสินใจว่าทำต่อนะคะ จุดเปลี่ยนที่สองคือเริ่มมาทำทุเรียนเนี่ยค่ะ มูลค่าในการใช้เงินมันเยอะมากขึ้น แล้วก็ปีแรกที่ทำทุเรียนนะคะ ก็ขาดทุน เงินทั้งหมดที่มีก็หมดเลย ก็กลับมาคิดเป็นรอบที่สองว่าเราจะหยุดไหม แต่ถ้าเราหยุดอะแล้วเราจะทำอะไรต่อในเมื่อแบบเงินทั้งหมดมันหายไปหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าก็ลองอีกสักทีหนึ่ง แต่พอดีว่ามันยังโชคดีที่แบบเราเรายังพอไปต่อได้ จุดเปลี่ยนที่สามเลยอะค่ะ คือเราเริ่มมาสร้างมันโรงงานเป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาเราไม่ได้มีโรงงาน คือเราซื้อมาแล้วก็ไปจ้างคนอื่นผลิต จุดเปลี่ยนที่สามเนี่ยทำให้เราโต เพราะว่าเมื่อเรามีโรงงานเองอะค่ะ มันคือความน่าเชื่อถือของลูกค้า ที่ไม่ได้มองเราว่าเป็นแค่คนกลาง เป็นแค่ trader จุดเปลี่ยนนี้ทำให้เราโตขึ้น ทำของคุณภาพมากขึ้น ควบคุมการผลิตแล้วก็ควบคุมราคาขายได้ดีขึ้น ทั้งหมดตั้งแต่ล้มมาจนถึงมาจุดเปลี่ยนที่สามเนี่ยใช้เวลาเกือบห้าปี แล้วหลังจากห้าปีนั้นก็คือต้องใช้คำว่าก็โตมาเรื่อยๆ แล้วก็ขยายโรงงานขึ้นมาเรื่อยๆ ธุรกิจเนี้ยค่ะเป็นธุรกิจที่คนภายนอกมองแล้วก็รู้สึกว่าทำเงินได้ดีทำเงินได้เยอะ คนก็จะเข้ามาเยอะ ทีนี้คนพอเข้ามาเยอะเนี่ยเขาจะเริ่มแบบตัดราคา ตัดสเปค ตัดคุณภาพไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างประเทศไทยเนี่ยจากเดิมที่เคยทำทุเรียนได้เยอะ ตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านปลูกทุเรียนกันได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะทำธุรกิจเนี่ยยากขึ้น อันที่สองก็คือฟ้าฝนดินฟ้าอากาศเลยค่ะ บางปีก็ทำยากมาก อย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยฝนตกเยอะ ทำยังไงคุณภาพก็ไม่ดี แต่บางปีคุณภาพก็ดีตามธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นอุปสรรคก็เป็นเรื่องของธรรมชาติด้วย เรื่องเงินทุนก็มีส่วนค่ะ เพราะว่าธุรกิจทุเรียนใช้เงินเยอะ ต่อตู้ใช้เงินเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะ ถ้าช่วงเวลาถูกก็จะแตะประมาณ ห้า ล้านปลายๆ ช่วงราคาทุเรียนแพงๆ ตู้นึงก็มี หก ล้าน เจ็ด ล้าน แปด ล้านก็เคยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราไม่ได้ทำตู้เดียวอะค่ะ เราทำทีนึงเป็นหลักร้อยตู้ หลักสิบตู้อย่างเงี้ย เงินทุนหมุนเวียนต้องใช้เยอะ ทั้งหมดคือเรียนรู้ตามช่วงเวลา เรียนรู้ตามประสบการณ์ที่เราเคยขาดทุนมา สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากมาตรการการนำเข้าของประเทศจีนนะค่อนข้างเข้มงวดขึ้น มันก็ทำให้เราทำงานได้ยากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธไม่รับหรือไม่เอาของของไทยอันนี้ไม่จริงนะคะ เพียงแต่ว่าหน้าที่ของโรงงานอย่างเราต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานที่เขากำหนด ในทุกๆปีอ่ะมักจะมีกฎใหม่มาตรฐานใหม่ขึ้นมา ทีนี้ข้อดีก็คือมันทำให้โรงงานน่ะต้องปรับมาตรฐานแล้วก็คุณภาพ ผู้บริโภคก็จะได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆอย่าไปมองว่าเงื่อนไขที่เขาตั้งขึ้นมามันเป็นอุปสรรคสำหรับเรา มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้กับผู้บริโภคมากกว่า ทีนี้พอมันยากขึ้นก็แค่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองก็ทำตามกฎไปเราก็ส่งออกได้เหมือนเดิมปกติ จริงๆ ไทยเครดิต support เราครั้งแรกเลยอะค่ะ คือ support ให้เราซื้อโรงงาน โรงงานที่จันทบุรีทั้งสองโรงก็คือไทยเครดิตเป็นคน support แล้วก็มี support เรื่องเงินทุนหมุนเวียนให้ด้วย จริงๆเบื้องต้นครั้งแรกเลยที่เรามองไทยเครดิตเนาะ เราคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะแพง เขาไม่น่าจะ support ธุรกิจเราได้ แต่พอเริ่มเข้ามาคุยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขา support เราได้ดีมาก มีหลายอย่างที่เราไม่คิดว่าอ้าวไทยเครดิตทำให้เราได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดอกเบี้ย rate ดีมากที่ให้ เอ เจ มานะคะ แล้วก็ให้วงเงินค่อนข้างสูง การให้บริการของไทยเครดิตอะค่ะ สำหรับเราคือเขาดูแลเราดีมาก ติดตามงาน คอยถามเหมือนกับบางทีเขาต้องเข้าใจธุรกิจเราด้วย เขาก็ทำการบ้านมาก่อนว่าธุรกิจเราต้องทำอะไรยังไง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณธนาคารไทยเครดิตค่ะ ที่ support เรื่องวงเงินนะคะ ให้บริษัท เอ เจ ได้มีเงินทุนหมุนเวียนที่จะมาดำเนินธุรกิจต่อค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะ
SME กล้าให้ Standby เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ